Skin Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด จะมี skin อะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ย ผมก็ขอแนะนำเพจเติมเกมที่ผมกำลังเติมอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือเพจ Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดเติมได้เติมดีเติมได้ไม่อั้นเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะนั่งนอนยืนเดินคุณก็สามารถเติมได้ มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันบอกเลยสายเติมเกมต้องห้ามพลาด หากใครสนใจ add ไลน์ไปเลยแอด Golden เติมเกมอย่าลืมใส่แอดด้วยล่ะเดี๋ยวหาไม่เจอและกดติดตามเพจเพื่อร่วมกิจกรรมและโปรโมชั่นสุดพิเศษก่อนใครและยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยและการเปิดคัมภีร์ Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ดเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบถูก สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง และแบบที่สองเนี่ยจะเป็นแบบแพง ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปอง และข้อดีของแบบที่สองเนี่ยเราจะเวล สามสิบเอ็ด ในทันที ก็คือเราจะได้ skin ก่อนการเปิดแบบแรก ก็คือการเปิดแบบแรกเนี่ยก็จะได้ skin เหมือนกัน แต่จะได้ช้ากว่าการเปิดแบบที่สองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะได้ skin อะไรกันบ้างใน Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด และ skin แรกที่เราจะได้ก็คือเป็น skin ของน้องซิปนะครับผม เราจะได้ skin นี้ตอนเราเลเวลหนึ่งและ skin ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skin น้องอาญานะครับ และเราจะได้ skin นี้ตอนเราเลเวลยี่สิบ และ skin สุดท้ายที่เราจะได้นั่นก็คือ skin ของคิวเลนบอกเลยว่า skin นี้โคตรเท่